เอาขึ้นไปทึ่งบ่
เอาขึ้นมาทึ่งมา
ยกมาหมด
มันไปทึ่งเลยครับ
น้อยเนาะ ขึ้นไปขึ้นไปข้างบน
ลบลบ
เอาไปกินกับคนนะครับ
อ้วนอ้วน อาจารย์เพิ่นเปิดสามตัวก่อน
ครูบาอาจารย์
อันนี้สามตัวอาจารย์
ครับผม
เปิดไฟ เป็นสามตัวครับ
ขออนุญาตโยมพ่อเด้อ พี่น้องเขาได้ทุกคนใครเอฟที่รับส้มไปได้เด้อ
อืมคุณลุกคุณลุก
สาม
ห้าแปดฮะ
แปดห้าสาม
สาม
ตรงกับเลขพระประธานเลย เลขพระประธานข้อสองห้าแปดที่ว่าที่ว่า
สามเก้าสามเก้าแปดมันมันหมดเนี่ยเห็นบ่
หัว สามห้าแปดสามเก้าแปดก็ได้เก้าแปดห้าแปด
อาจารย์เอาผักขาวปู
เห็นหมด
อาจารย์ผักขาวปู
สามเก้าแปดเนาะ
ปูเน่าครับปู
สามห้าแปด
เก้าแปดสาม
สามห้าแปดสามเก้าแปดก็ได้
เดี๋ยวให้อาจารย์เรียง
อาจารย์เพิ่นเรียงเอาครับ มันอยากให้อยู่หลักร้อยหลักสิบไปเพิ่นเรียกเอา
สาวเดียวจบเล่นบ่นี่ ตัวนี้ออกก้อนมานี่เอาบอกพี่น้องเขากัน
หลักหน่วย
ตัวนี้ออกก้อนเจ็ด
หน่วย สี่สิบ
หน่วยสิบ
สิบร้อย
สามเก้า
ส่งไฟทางนี้นะครับ
สามเก้าแปด
ส่งไฟเลย
สองตัวครับ
อันนี้คือสองตัวนะครับ
นี่เป็นสองตัวนะครับสองตัว
อันนี้เลข
สองตัว
มันเบิ่งจากได้ก็เป็นเลขแปดนี่
ครับอันนี้เป็นสองตัว
ตัวไหนเนาะตัวไหนเนาะ
แต่ว่ากับ แนวทางกับฝันเห็นพุทธรูป วันสองสามมื้อที่แล้วนี่ฝันเห็นพุทธรูปเห็นตะ ลมผ้าอยู่ปันเข้ามาก็เห็นแต่ตั้งหัวพุทธรูปองค์บักนี้ แต่ว่าองค์วันวันหัวบักนี้พุทธรูป องค์ขาวองค์อยู่กลางเดินนั่น บัดนี้ ฝันว่ามีคนสู่กันคนเข้ามาสิบสองคนมีคนอยู่วัดสามคนตัดหัวเขาข้อขาดมัดตัดคนสิบสองคนนั่นข้อขาดมัดเลยคนเข้ามาสิบสองคนนั่น บัดนี้หัวพุทธรูปก็ลอยอยู่เถอะหัวพระพุทธรูปสร้างพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เข้าใจไหมนี่ พุทธรูปสร้างสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บัดนี้หัวพระพุทธรูปลอยอยู่เถอะแต่ว่าคนสู่กันเถอะ คนเข้ามาสิบสองคน
ตรงไหม
คนเข้ามาสิบสองคน
ตรงไหม
บัดทีนี้มีคน
ซื้อมากก้อนแล้วก้อนสีมากนี่ครับ
ซื้อมาก่อนหรือเปล่าครับ
ครับนี่แหละ
อืมมันสุกได้ได้คนเดียวบอกที่เนี่ย สามห้าแปดนะครับ ได้มาตรงกับ
ครับได้มาตรงเลยครับ
โอ้คนชิงลุกเงา
ได้สามตัวตรงเลยตัวนี้
ครับ
หกตัวแรกก็ดี
หกตัวเลยบ่
หกตัวเลย
เดี๋ยวซุ่มมันก็จะเข้าครับพี่น้อง
ๆนี่นะครับ
พุ่นเบิ่ง
โอ้
มาตรงเลยมาตรงกับขันน้ำมนต์พระอาจารย์เลย
หกตัวเป็นยังก็สามห้าแปด
หกแปดสี่สามห้าแปด
สี่สามห้าแปด
อ่ะนี่นี่คือบ่ได้เตรียมตัวมาก่อนเลยเนาะ
ว่าอะไรครับว่าอะไร ซื้อ
เดี๋ยวไทยนาคนเตะรางวัลที่หนึ่งก่อนนี่คนนี้วะ คนรางวัลที่หนึ่งนะครับเนี่ย
ครับครับช่วงมันช่วงมันครับ นี่แหละครับ
อันอันพระอาจารย์อันมาสั่งก็ต่ออะไรครับ
สองพันห้า
ครับพี่น้องนะครับคือว่า
ร้อยห้าสิบ
ตรงนี้สิครับบ้างเรื่องอะไรเด้อ
ไม่ได้นับหมายครับ
ก็ได้มาจากไหนเนาะก็ได้มาครับ
มักครับ
มักดิ
ครับ
ได้กับมาตรงกับของพระอาจารย์นนท์ยอเลยเนาะสามห้าแปดนะครับ
ตรง ตรงเป๊ะเลย ตรงกันพอดีนะสามห้าแปดเหรอ อาจารย์ ผมเรื่องเลยนะ
สามห้าแปด
ผม
เราว่ามีเปิดในเบิ้งนี่
มันก็ตรงกันแต่อาจารย์
ตัวนี้มันคือ
นั่นนะครับอาจารย์สามห้าแปดครับ
อันใดอยู่วัดเฮาอันใดอยู่ที่ที่ว่าใส่หนึ่งองค์ของหัน
อันที่จริงผมซื้อมา ห้าแปดมาห้าแปดแปดห้า
โอ้หลายตัว
ผมเรียนแปดห้าห้าแปด
สองตัวเลยอาจารย์สองตัวเลย
ที่นี่ตัวนี้คือกันบ่บัดนี้เอา
แต่ตัวนี้ตรงแต่ตัวนี้ตรงตัวนี้ตรงเลยตัวนี้ตรงกับตัวนั้นสามห้าแปด
อาจารย์ได้ไปเดียว
ผมผมมัก
เลขสองตัว
สองตัวตอนนี้อยู่ครับแปดสาม
พี่น้องได้เอาเด้อ
ห้าแปด
ตู้เห็นแล้ว
ไปหาแปดแปดห้า
แปดห้า
บัดที่นี่ก็บ่ต่างกันหรอกตัวนี้ก็คือกัน
สาม
แปดแปดสามมาครับสตันเลนแปด
ก็เลขอยู่ในนี่ล่ะ
แปดสามห้าแปดครับ
แมน
แค่นี้เนาะ
แล้วก็ยังครบไป
สามห้าฮะห้าสาม ห้าสามเนาะ
แมน
นี่คือตัดเลนสองสองตัว
แมน
แค่นี้นะครับอะไรแค่นี้
ถูกถูกกันมาทุกคนเด้อ
ตัวแดงตัวแดงพระอาจารย์ตัวนี้ตัวแดง
ครับเขียนไว้แล้วครับเขียนไว้แล้ว
สามห้าแปด
สามห้าแปด ห้าสามสามห้า
แล้วก็สองตัวล่าง ห้าสอง สองสองตัวตัดสองตัวบนตัด ห้าสาม
ห้าสาม
แปดสาม
แปดสาม
ห้าแปด ครับ
ล่างล่าง
ล่างหาสองตัวเดียว
ห้าสองตัวเดียว
ครับล่างห้าสองตัวเดียวครับนั่นบ่
แม่นครับ
โอ้คนมีเส้นไทยเรามันมาที่หนึ่งจับลำเนี่ย
นะ
จับลำเนี่ย
เดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งครับ
จับรางวัลที่หนึ่ง โอ้จับรางวัลที่หนึ่ง
อย่าลืมไปทั้งคนนั้นเลยเด้อรางวัลที่หนึ่งก็ได้
ครับ
รางวัลที่หนึ่งไปทั้งไปเที่ยวทั้งอุดรนั่นเลยเด้อ
โอ้เราพูด
นี่นะครับ
อ่าแปดเตรียมมาเนี่ยเลยครับ
ซื้อมาหาใบแต่ว่าตัวนี้มันจะมาตรงสามห้าแปด
นี่นะครับ นี่ครับผม
สามห้าแปด มีใบเดียวสามห้าแปด มีใบเดียวสามห้าแปดว่าสามารถแบ่งไม่ได้เลยเลย
สามห้าแปดนะครับมาตรงกับเลขของพระอาจารย์นนยอนะครับ
แต่การยืนยันอีกทีหนึงก็คือวันที่สิบสองนะครับอาจารย์นะครับยืนยันกับที่เนาะวันที่สิบสอง
อันโทรศัพท์ที่ใส่พญานาค มาถ่ายเอาไว้เลยของห้องโทรศัพท์มาถ่าย
สามห้าแปดนะครับกับห้าสองนะครับ
ตรงกันโดยบังเอิญนะครับ ครับครับสุขมัน
เดี๋ยวมีมีดีเอ็นเอผมน้ำ
ครับ เอาไล่มือไปแล้วนะ
ให้ดีเอ็นเอผมน้ำ
สุขมันสุขมันสุขทุกคนครับมากมือนี่สุขมัน